สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับใหม่ชัยพรสำราญดีนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียกว่าแนะนำนะครับเคล็ดลับนะครับเคล็ดวิธีนะครับ การดูแลรักษาแบตเตอรี่นะครับ ให้อยู่ ยาวนานนะครับ อยู่กับเราได้นานๆนะครับ อ่าพอดีว่ามี เอฟ ซี นะครับท่านหนึ่งนะครับ มาสอบถามผมนะครับว่า ทำไมแบตพี่นะครับอยู่ได้นานจังแล้วก็ขั้วนะครับยังอยู่ดีนะครับ ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะครับ ผมก็เลย เออแสดงว่าหลายคนนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับ วิธีนะครับที่ทำให้แบตนะครับอยู่ดีแล้วก็อยู่ได้นานนะครับ ก็คือนะครับของผมนะครับก็นี่ครับ นี่เห็นไหมจะสังเกตได้เลย นะครับ แถวนี้นะผมจะล้าง นะครับเป็นประจำนะครับ ถ้ามันมีน้ำนะครับ แบตนะครับขั้วแบตนะครับที่มันมันอ่ามีเรียกว่าไงขี้เกลือขึ้นนะครับ ก็เกิดจากน้ำกรดนะครับ ที่มันไหลล้นออกมานะครับ มันกระฉอกนะครับ พอมันโดนขั้วแบตนะครับ มันก็จะเกิดเป็น ขี้เกลือนะครับขึ้นนะครับทำให้มันกินขั้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกขั้นหนึ่งนะ นี่ครับสำหรับ แบตนะครับที่นี่มีน้ำนะครับ น้ำกรดนะครับ หรือว่าน้ำมันน้ำแบตนะครับ มันออกมาเนี่ยเห็นไหม นี่ครับก็จะเกิด มันก็จะกัดกินนะครับ กัดกิน นะครับขั้วแบตของเรานะครับ เราก็ต้องต้องตอกตะปูต้องอะไรเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ คือ นะครับสาเหตุหลักก็คืออาจจะ ชาร์จไฟมากเกินไปนะครับทำให้ แบตนะครับหม้อน้ำแบตน้ำเดือดได้นะครับ มันก็เลย น้ำในแบตเตอรี่มันก็เลยพุ่งออกมาเยอะนะครับ ก็นี่ก็คืออาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ หรือว่าใส่น้ำกลั่นเยอะเกินไปนะครับ ก็วิธีเราก็คือขยันล้างนะครับล้างบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกครับนี่ครับ แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวนี้นะของผมนะ ถ้ามันมีน้ำนะครับ น้ำเยิ้มๆเหมือนเมื่อกี้นะ เนี่ยที่ขึ้นอยู่ตามเนี่ย นะครับ เป็น เราเรียกว่าสังเกตได้เลยว่าน้ำนะครับเกิดจาก ไม่ได้เกิดจากเราเราทำนะครับ เพราะว่ามันอ่าเมื่อกี้นะ มันเกิดจากนะครับที่ ใช้งานไปเป็นเวลานานนะครับ อาจจะวิ่งนะครับตกหลุมตกอะไรเกิดการกระเฉาะนะครับของน้ำกลั่นได้นะครับ ก็จะมีรูเห็นไหมครับ สังเกตดูว่าแบตเตอรี่นะครับ ทุกตัวจะมีรูนะครับ ให้ระบายไอนะครับ บางทีนะครับเราชาร์จแรงเกินไปนะครับ น้ำมันก็จะเดือดน้ำกลั่นมันก็จะเดือดนะครับ มันก็จะทำให้น้ำกระฉอกหรือไอมันระเหย ออกมาข้างนอกนะครับทำให้เปียกแถวนี้นะครับ แล้วพอไปโดนขั้วนะครับขั้วมันก็จะเกิด ขี้เกลือขึ้นนะครับ ก็ทำให้ขั้วหลวมขั้ว อันนี้นะครับ เราก็ต้องหลังหมั่นล้างนะครับ ทุกวันนะครับ ส่วนผมก็ก็ก็จะดูนะครับ อ่าสำหรับอ่าที่แบตเนี่ยผมอ่าขั้วแบตผมดำๆนะครับ ผมใช้ อ่าน้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เทไว้นะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ป้องกันการการขึ้นขี้เกลือนะครับ หลายคนนะครับขี้เกียจก็เอาจาระบี จาระบีนะครับก็ก็สามารถแก้ไขได้ในในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า มันในระยะเวลายาวนานมันไม่ได้นะครับ เพราะผมเคยลองมาแล้วนะครับ จาระบีนะครับ มันจะแอบกินนะครับแอบกินข้างในขั้วนะครับ เพราะผมเคยใช้แล้วขี้เกลือมันจะเข้าไปกินข้างในนะครับ ข้างในจาระบีเลยมันก็จะเป็นหลุมเป็น เรียกว่าเวลา spark ก็จะ spark ข้างในนะครับ ข้างนอกอย่างนี้จะดูเต็มอยู่ นะครับ แต่ข้างใน จะเกิดการ spark กัน เพราะว่าจาระบีนะครับ อ่าพอโดนน้ำปุ๊บมันจะกลายเป็นเกลือนะครับ แล้วก็กัดกินข้างใน นะครับ ก็คือเวลาวิธีการดูแลรักษาง่าย ๆ ก็คือ มันล้างน้ำนะครับ ผมตัวนี้อันนี้ผมก็เพิ่งล้างเมื่อเช้านะครับ ดูร่องรอยนะครับ ก็ล้างน้ำนะครับ ก็คือเอาน้ำราดนะครับ แล้วก็หมั่นเช็คน้ำกลั่นนะครับ ให้อยู่ในระดับ ที่ปกตินะครับ ที่พอเหมาะนะครับ ก็ สังเกตดูก็ประมาณสักอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งนะครับ แล้วแต่นะครับ ผม การล้างไม่ไม่จำเป็นต้องล้างบ่อยนะ ผมก็คืออาศัยดูว่าถ้ามันมีน้ำกลั่นนะครับ กระเฉาะเต็มตรงนี้มากพอสมควร ผมก็จะล้างน้ำแล้วก็ผมก็จะเปิดดูน้ำกลั่นนะครับ ก็การการดูแลก็ประมาณ ถ้าให้มีน้ำก็ มีน้ำกลั่นขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ย ก็สักประมาณเดือนหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งแล้วแต่สถานการณ์ที่เราทำงานนะครับ ถ้ารถ เรียกว่าไม่ค่อย ได้ใช้งานหรือว่าวิ่งทางเรียบนะครับ มันก็จะไม่ค่อย มีสักเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเราใช้ไฟไม่เยอะไม่เยอะนะครับ นะครับ ก็นี่ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการดูแลรักษานะครับแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็ ปีกว่าแล้วนะครับแบตมือสองนะครับเห็นไหม นี่ครับ แบตมือสองนะครับ เราซื้อแบตมือสองมาแต่ก็ว่าใช้ได้นานนะครับ เพราะว่าเราใช้ใช้งานอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ก็คือ เคล็ดลับวิธีนะครับ <coughs> ของสอสำราญดีนะครับ ก็ นำเอาไปใช้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าท่านใดนะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ พิมพ์คอมเมนต์นะครับ มาให้กำลังใจพวกเราได้นะครับ <coughs> ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับสำราญดี channel นะครับ แล้วก็ช่อง Facebook นะครับอ่าแฟนเพจนะครับสอสำราญดีนะครับ ก็เราก็จะมีเรียกว่าธุรกิจคลิปนะครับของ ธุรกิจของสอสำราญดีนะครับ มาถ่ายให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ